สวัสดีค่ะคุณครูกวาง
สวัสดีค่ะหนูแมรี่ สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอ๊ะ นั่นเสียงตัวอะไรคะคุณครูกวาง
อืม ก็คงจะเป็นเสียงลิงที่อยู่ในป่าแถวนี้ละค่ะ
อ่า พอดีเลยค่ะ หนูแมรี่มีกล้วยติดมือมาด้วย คุณลิงเขาอยากกินไหมนะ
อุ๊ย อย่าดีกว่าค่ะหนูแมรี่ การที่เรานำอาหารไปให้สัตว์ป่าจะเป็นการทำให้ธรรมชาติของการดำรงชีวิตของเขาเปลี่ยนไป ซึ่งจะส่งผลเสียได้นะคะ เช่น เขาจะไม่อยากหาอาหารด้วยตัวเอง จะต้องมาขออาหารจากคนเรื่อยๆค่ะ
อืม ถ้าอย่างนั้นหนูแมรี่เก็บไว้รับประทานเองก็ได้ค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ วันนี้เราพูดเรื่องลิงกันมาเยอะแล้ว ครูกวางจะเล่านิทานเกี่ยวกับลิงให้หนูแมรี่และเด็กๆได้ฟังค่ะ ในนิทานเรื่องลิงน้อยจอมเกเรค่ะ
ไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
ณ ป่าแห่งหนึ่ง เป็นที่อาศัยของสัตว์ป่าน้อยใหญ่ สัตว์ป่าต่างๆ ล้วนแล้วแต่ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกัน แต่ยังมีสัตว์อยู่ตัวหนึ่ง ที่ทำตัวแตกต่างจากสัตว์ตัวอื่นๆ นั่นก็คือ เจ้าลิงน้อยจอมเกเร เขามีนิสัยชอบแกล้งสัตว์ป่าตัวอื่นๆ เวลาในแต่ละวันของลิงน้อยนั้นก็หมดไปกับการคิดหาวิธีแกล้งเพื่อนสัตว์ต่างๆนั่นเอง
เฮ้ย เบื่อจังเลย วันนี้เราจะแกล้งใครดีนะ อ่า ใช่ วันนี้เราไปแกล้งท้าวิ่งแข่งกับกระต่ายดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า
เมื่อเจ้าลิงน้อยคิดได้ดังนั้น จึงเดินมาหากระต่ายที่กำลังกินผลไม้อยู่ใต้ต้นไม้ แล้วชวนให้กระต่ายมาวิ่งแข่งกับตน
นี่นี่เจ้ากระต่าย ได้ข่าวว่าเธอไปคุยโม้กับคนอื่น ว่าตัวเองวิ่งเร็วมาก มาแข่งวิ่งกับเราไหมอ่ะ
ได้สิ แข่งกี่รอบดีล่ะ แต่เราวิ่งเร็วมากเลยนะ ถ้าแพ้อย่ามาร้องไห้แงแงละกัน
แข่งรอบเดียวก็พอ จะได้รู้ผลแพ้ชนะไปเลย เอาอย่างนี้นะ ถ้าเรานับ หนึ่ง สอง สาม ก็ออกตัวไปได้เลย
ได้เลย เราพร้อมแล้ว
จะนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม
เมื่อเจ้าลิงน้อยนับถึงสาม มีเพียงกระต่ายเท่านั้นที่ออกตัววิ่งไป แต่เจ้าลิงยืนหัวเราะและวิ่งไปหยิบเอาผลไม้ของกระต่ายมาเป็นของตัวเอง กว่ากระต่ายจะรู้ตัวว่าเสียรู้เจ้าลิงน้อย ก็วิ่งออกไปไกลเสียแล้ว
จะวิ่งทำไมให้เหนื่อย ดูสิ ไม่ต้องออกแรงเลยก็ได้กินผลไม้ฟรีๆ ฉลาดจริงๆเลยนะเราเนี่ย
แล้วก็เป็นเช่นนั้นเรื่อยมา วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เจ้าลิงน้อยคิดหาวิธีแกล้งสัตว์ตัวอื่นๆ
วันนี้อากาศดีจังเลย แกล้งใครดีนะ เมื่อวันก่อนเราก็แกล้งเอาไข่ของแม่นกไปซ่อน เมื่อวานก็แกล้งหลอกให้เจ้ากระต่ายวิ่งแข่งด้วย ยังมีใครอีกไหมนะที่ยังไม่ได้แกล้ง
ระหว่างนั้นเองมีลาตัวหนึ่งเดินมา เมื่อเห็นดังนั้น เจ้าลิงน้อยจึงคิดออกทันที
นี่นี่เจ้าลา เธอกำลังจะไปไหนหรอ
กำลังจะไปกินหญ้าที่ชายป่านู้นแน่ะ
เราก็กำลังจะไปที่นั่นเหมือนกัน ขอไปด้วยได้ไหมอะ
ได้สิ เดินตามเรามาเลยนะ
เราก็อยากเดินหรอกนะ แต่ขาของเราอะเดินไม่ได้เลย เราขอขี่หลังไปด้วยได้ไหมอะ
อ๋อ อย่างนั้นก็ได้ ขึ้นมาเลย
ด้วยความรู้สึกสงสารที่เจ้าลิงน้อยเดินไม่ได้ ลาจึงให้เจ้าลิงน้อยขึ้นขี่บนหลังแล้วก็ออกเดินทางไปชายป่า โดยที่ไม่ได้เอะใจเลยว่ามันคือกลลวงของเจ้าลิงน้อย เมื่อมาถึงชายป่า อยู่ๆ เจ้าลิงน้อยก็กระโดดลงจากหลังของลา แล้วก็กระโดดไปมาพร้อมกับหัวเราะเยาะเจ้าลา
เย้เย้เย้ถึงแล้ว เย้เย้เย้
อ้าว ขาของเธอไม่เป็นอะไรแล้วเหรอ ไหนบอกว่าเดินไม่ได้ไง
ก็เธอโดนหลอกไงล่ะ ขอบใจมากนะ ที่ให้ขี่หลังมาตั้งไกล เรานี่นั่งสบายมากๆเลย ฮ่าฮ่าฮ่า
พอพูดจบ เจ้าลิงน้อยก็วิ่งหายไป ทิ้งให้เจ้าลานั่งร้องไห้เสียใจที่เสียรู้ให้กับเจ้าลิงน้อยอยู่ตัวเดียว
อืม ทำไมลิงน้อยต้องหลอกเราด้วยอะ
ขณะนั้นกระต่ายกับเต่ากำลังเดินคุยกันผ่านมาพอดี เห็นลาน้อยนั่งร้องไห้อยู่ จึงเดินเข้าไปถาม
นี่นี่เจ้าลา ทำไมเธอมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
อื เราโดนเจ้าลิงน้อยแกล้งนะสิ ลิงน้อยบอกว่าขาของเขาเดินไม่ได้ เราเลยให้เจ้าลิงน้อยขึ้นหลังมาด้วย ทางตั้งไกล เราสงสาร แต่ไม่นึกว่าเราจะโดนหลอก
เราก็เคยโดนแกล้งเหมือนกันนะ เจ้าลิงนั่นมันหลอกให้เราวิ่งแข่ง สุดท้ายนะ เป็นเราที่วิ่งไปตัวเดียว แล้วแถมเจ้าลิงยังเอาผลไม้ของเราที่วางเอาไว้ไปหมดเลยล่ะ พูดขึ้นมาแล้วก็เจ็บจี๊ด เตาเธอต้องระวังตัวด้วยนะ อย่าให้เจ้าลิงน้อยมาแกล้งได้
เจ้าลิงน้อยแกล้งคนอื่นแบบนี้ นิสัยไม่ดีเอาเสียเลย เราว่านะ เจ้าลิงน้อยน่าจะต้องได้รับบทเรียนเสียบ้าง
หลังจากที่เต่าได้ฟังเรื่องราวของเจ้าลิงน้อยที่แกล้งคนนั้นทีคนนี้ที เขาจึงคิดในใจว่าถ้าวันหนึ่งเขาได้เจอเจ้าลิง เขาจะรับมือกับเจ้าลิงอย่างไร เพื่อที่เจ้าลิงจะได้รับบทเรียนบ้าง และแล้ววันนั้นก็มาถึง ขณะที่เจ้าเต่ากำลังว่ายน้ำอยู่ในแม่น้ำ เจ้าลิงก็คิดกลอุบายที่จะแกล้งให้เจ้าเต่าไปส่งตนเองที่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ
โอ้โห ต้นไม้ที่อยู่ฝั่งนู้นมีผลไม้เต็มเลย เดี๋ยวเราหลอกให้เจ้าเต่าว่ายน้ำข้ามไปส่งฝั่งนู้นดีกว่า
เมื่อคิดได้ดังนั้น เจ้าลิงน้อยจึงเดินไปพูดกับเจ้าเต่าว่า
เจ้าเต่า เจ้าเต่า คือว่าเราเห็นผลไม้ที่อยู่บนต้นไม้ฝั่งนู้น เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เราเลยอยากขอให้เธอช่วยว่ายน้ำพาเราไปส่งฝั่งนู้นได้ไหม เมื่อเราขึ้นฝั่งได้แล้ว เราจะเก็บผลไม้มาแบ่งให้เธอ เธอตกลงไหม
จริงๆแล้วเจ้าลิงน้อยวางแผนไว้ว่าเมื่อข้ามไปถึงแล้วจะขึ้นไปกินเพียงตัวเดียวและไม่แบ่งเจ้าเต่า แต่เจ้าเต่ารู้ทันความคิดของเจ้าลิงน้อย จึงได้วางแผนซ้อนแผนโดยการยอมให้ลิงน้อยขึ้นมานั่งบนหลังแต่โดยดี
ได้เลย กระโดดขึ้นมาบนหลังเราได้เลย
เจ้าลิงน้อยขึ้นมาบนหลังของเต่า เจ้าเต่าก็ว่ายน้ำพาลิงน้อยข้ามไป เมื่อถึงกลางแม่น้ำ เจ้าเต่าจึงแกล้งดำลงไปในน้ำ แล้วก็โผล่ขึ้นมา ดำผุดดำว่ายอยู่อย่างนั้น ด้วยความตกใจ เจ้าลิงน้อยกอดเจ้าเต่าไว้ พูดไปพลาง สำลักน้ำไปพลาง
นี่เจ้าเต่า เจ้าทำอะไร เราว่ายน้ำไม่เป็นนะ
เรารู้ทันเธอนะ เจ้าลิงน้อย เธอคิดจะแกล้งหลอกให้เราว่ายน้ำไปส่งเธอใช่ไหมล่ะ เธอน่ะชอบแกล้งสัตว์อื่นๆไปทั่ว นี่โดนแกล้งคืนบ้าง ทีนี้เธอจะได้รู้ว่ามันรู้สึกอย่างไร
เราว่ายน้ำไม่เป็นนะ เรากลัว ขอเถอะนะ ไปส่งเราที่ฝั่งเถอะ
ถ้าอย่างนั้นสัญญามาก่อนสิ ว่าจะเลิกแกล้งผู้อื่นสักที เวลาที่โดนคนอื่นแกล้ง ก็จะรู้สึกแบบนี้ไงล่ะ
สัญญาจ้า สัญญา จะไม่แกล้งคนอื่นอีกแล้วจ้า เรารู้แล้วว่าเวลาโดนแกล้งจะรู้สึกยังไง ต่อไปเราจะไม่แกล้งใครอีกแล้วจ้า ขอร้องแล้วนะ พาเราขึ้นฝั่งเถอะนะ
ด้วยความกลัวสุดขีด เจ้าลิงน้อยจึงเอ่ยคำสัญญากับเจ้าเต่าว่าต่อไปนี้เขาจะไม่แกล้งสัตว์ตัวอื่นๆอีก และนับจากนั้นมาเจ้าลิงน้อยก็ไม่เคยแกล้งใครอีกเลย นับเป็นบทเรียนครั้งสำคัญของเจ้าลิงน้อยจริงๆ
การเกเรเป็นสิ่งไม่ดี เด็กๆไม่ควรทำ คุณครูกวางจะบอกแบบนี้ใช่ไหมคะ
แหม รู้ใจจริงๆเลยนะคะหนูแมรี่ แล้วหนูแมรี่เคยมีใครมาเกเรหรือเปล่าคะ เอ๊ะ หรือครูกวางต้องถามใหม่ว่าหนูแมรี่เคยไปเกเรใครหรือเปล่า
อุ๊ย อุ๊ย no no ค่ะ เด็กหญิงตัวเล็กๆแบบหนูแมรี่ ไม่เคยเกเรใคร แล้วก็ยังไม่เคยมีใครมาเกเรค่ะ
แล้วถ้ามีใครมาเกเรหนูแมรี่จะทำยังไงคะ
หนูแมรี่ก็จะบอกเขาว่าการเกเรเป็นสิ่งไม่ดี ไม่ควรทำ
แล้วถ้าเขาไม่เชื่อล่ะคะ
หนูแมรี่ก็จะบอกคุณครู และก็บอกคุณพ่อ คุณแม่ให้จัดการให้ค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ ถ้าเด็กๆพบปัญหาต่างๆ หรือมีเรื่องที่ไม่สบายใจ ควรบอกให้ผู้ใหญ่เช่น คุณครู คุณพ่อ คุณแม่ รับทราบและช่วยเหลือดีที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย